คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆนะครับ คลิปนี้ แอดโคคงยังพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมาดูประสบการณ์ของ ดีฮาร์ท นะครับ ในการ ผ่านประตูแห่งโชคชะตาด่านสี่นะครับนี่ด่านหนึ่งผ่านไปแล้วนะครับด่านสองแล้วนะครับด่านสามแล้วนะครับ ด่านสี่นี้ก็จะเป็นระหว่างทางนะครับ การ การสู้รบระหว่างทาง นะเพราะว่า ดีฮาร์ทจะต้องเดินทางจากด่านที่หนึ่งนะไปถึงด่านที่เจ็ดนะครับ ก็จะมี ข้าศึกซุ่มโจมตีระหว่างทางแล้วก็ ไปเจอข้าศึกชุดใหญ่ที่อยู่เป็นช่วงๆนะครับด่านหนึ่งด่านสามด่านห้าด่านเจ็ดเนี่ย จะเป็นข้าศึกชุดใหญ่นะครับส่วนด่านสองด่านสี่ด่านหกก็จะเป็นการโจมตีระหว่างทางการซุ่มโจมตีนะครับซึ่งดีฮาร์ทจะต้องผ่านไปให้ได้นะครับ คลิปนี้ ดีฮาร์ทไปลุยด่านสี่กันเลยนะว่า ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดีฮาร์ทจะผ่านไหวไหมนะครับ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เราก็ อัดพลังดีฮาร์ทมาเลเวลเจ็ดสิบแล้วแล้วก็ อุปกรณ์อะไรต่างๆก็ โปรดีฮาร์ทได้เต็มที่เท่าที่ดีฮาร์ทจะไปไหวนะครับแต่ตอนนี้ เฮ้ยทำไมมีตั้งเจ็ดคนเนี่ยทีมเราทำไมมีตั้งเจ็ดคนอ่ะ เยอะไปไหมเนี่ย ล้มชนะอีกแล้วครับล้มชนะอีกแล้วครับ ถ้าทีมเราจัดการตัวนี้ ให้ล้มได้เราก็ชนะนะครับ โอ้โหยาวมากเลยอ๋อ ดีฮาร์ทจะต้อง ไป ลุยกับบรรดาญาติมิตรนะครับบรรดาเพื่อนๆมิตรสหายทั้งหลายอีกหก มีเพื่อนอีกหกแต่เพื่อนเนี่ยดูท่าทางนะพลังจะไม่สูงเท่าไหร่นะ เทียริสเนี่ยอัศวินเทพีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพลัง attack แค่สองร้อย นะฮะเนี่ยน้อยเลย อันนี้ก็เป็นแม่มด แม่มดเจสสิก้าพลังก็แค่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อนเราที่มาช่วยพลังอ่อนๆทั้งนั้นเลย นะฮะอันนี้ก็เป็นโซเฟีย นะเพื่อนเก่านะ เอช พี พลังรวม พลังรวมสูงสุด สองพันหนึ่ง Attack สองร้อยเนี่ยก็ยังต่ำอยู่เพราะฉะนั้นแอด คงจะโจมตีระบบ manual นะครับไม่ auto แล้วคงจะต้องเอาดีฮาร์ดเนี่ยลุยเป็นหลัก นะเพื่อไม่ให้เพื่อนเราต้องต้องล้มตายนะบาดเจ็บล้มตาย เพราะการบาดเจ็บล้มตายของเพื่อนเราเนี่ยจะมีผล นะจะมีผลกับกับรางวัลที่ได้อ่าอย่างนี้ดีกว่าไม่งกก็เหมือนงกแหละครับเนาะเอาดีฮาร์ดไปล่อเลย
いいですね。
ส่วนเพื่อนๆเรานี้ก็ เอา ตั้งไว้ข้างหลังนะครับตั้งไว้ข้างหลัง นี่ตั้งทีมไว้ข้างหลัง อ่า
行動スタート。
อ่านกนี่มาเตรียมช่วยนะครับ อันนี้เป็นลูน่านะ นกนี่เป็นลูน่านะครับ อ่า ชื่อลูน่านะครับ master แห่งเพกาซัสนะครับ ลูน่า โซเฟีย อ่า โซเฟียก็เป็นเวทขาวนะครับ อันนี้เป็นเทียริส เทียริสก็เป็นเวทขาว เอาละครับ turn ของข้าศึกแล้ว เฮ้ยข้าศึกไม่เดินเหรอ เดินสิ อ้าว เดินเข้ามาก็ติดกับเรานะครับ เข้าแผนเราเลย เพราะเราต้องการ ให้ ข้าศึกเนี่ยเข้ามาลุยกับดีฮาร์ด เพราะว่าดีฮาร์ดเนี่ยพลัง สี่พัน กว่านะ คนเดียวก็เอาอยู่ ไม่ต้องแบกเพื่อนมามากมาย อ่า ดีฮาร์ดลุยเลย ออกช่องไหนดีอะ ไปซ้ายหรือไปขวา ไปซ้ายแล้วกันนะครับ อ่า ส่วนที่เหลือก็ขยับเข้ามาทีละนิด ทีละนิด ไม่ต้องมามาก อ่า ขยับมาทีละนิดนะครับ
準備完了。
ไม่ต้องมาเยอะ ไปนิด เวทขาวก็เผื่อจะต้องเติมพลังนะฮะ ต้อง ต้องฮิวนะฮะ เผื่อจะต้องฮิว เราเดินมากไปแล้วนะครับ เราเอี้ยวซ้ายแล้วเดี๋ยวก็จะลุยให้ถึงบอสเลยนะฮะ ล้มชนะ โดยใช้ดีฮาร์ดลุยเดียวเลย นะ เพื่อนๆเราไม่ต้อง โอ้แต่นี่ถ้าดีฮาร์ดไม่แข็งจริงเนี่ย ก็ลำบากเหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะว่า ข้าศึกเยอะมาก แล้วก็เรายังไม่ดูว่าบอสเนี่ยพลังเท่าไหร่ เฮ้ย มีเพิ่มเหรอ มีเพิ่ม มีเพิ่ม เฮ้ย มีเพิ่ม เอ้า แล้วดีฮาร์ดเจอเวทมนต์เข้าไปแล้ว การเคลื่อนที่ช้าลง โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไร
いいですね。
อ่ะ อ่า ลูน่านี่จะไปช่วยได้ไหมเนี่ย ลองดูนะ เอาลูน่า เอาอยู่นี้ดีกว่านะครับ วางหมากลูน่าไปนะครับ เอาฐานม้าขึ้น
そうだ。
อ่า ลองดูนะครับ วางหมากประมาณนี้แล้วกัน เออ อ่ะ รอก่อน เธอ ดูซิว่าเราจะล่อ อุ้ย อันนี้ สองพันหนึ่ง พลังใกล้เคียงกับลูน่าเลยอะ เอาอย่างนี้ โอ้ โอ้ ดี เออ ดีฮาร์ด ดีฮาร์ด ดีฮาร์ดลุยเอง ดีฮาร์ดจะต้องบุกขึ้นไปให้ถึง แต่ว่า จะเอาเพื่อนไปช่วยกลัวเพื่อนจะเพลียงพล้ำนะครับ กลัวเพื่อนจะเพลียงพล้ำ เอาละ ดีฮาร์ดเจาะเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็ อาบรรดาเพื่อนเรานี่เอี้ยวซ้าย
私の番ですよ。
เอี้ยวซ้าย โซเฟียไปเติมพลังให้หน่อยสิ ฮิวได้ไหมอ่ะ โอเค ฮิวถึงนะครับ
気づかないうちに。
อ่า
私の番ですよ。
ได้เลย ได้เลย ไม่ต้องไปไกลนะ เดี๋ยวพวกเธอเพลียงพล้ำ
行動スタート。
ทำให้เสียรางวัล อ่ะ ประมาณนี้พอ
そうだ。
อ่า ให้เพื่อนเกาะกลุ่มกันไว้ดีฮาร์ดลุยขึ้นไป เอาละ ดีฮาร์ดลดไปนิดนึงนะครับลดไปนิดนึง ธนูมา เอา ฮานิกิธนู ไม่เป็นไรดีฮาร์ดยังลุยได้อยู่นะครับ ด่านนี้ด่านสี่นะครับ เอาละถ้าผ่านตรงนี้ดีฮาร์ดน่าจะถึงตัวบอสนะครับ โอ้โหดักอีก จบไหมเอาละถ้าอย่างนี้เปิดทางได้เปิดทางให้ถึงบอสสร้างแรงบันดาลใจแล้ว อันนี้ฮานิกินะครับเอาละ ดีฮาร์ดถึงแล้วนะครับถึงแล้ว หกพันเอาละ ลุยไปหนึ่งก็สี่พันเท่ากันแล้วนะครับ อ่าดีฮาร์ดมารอตรงนี้
いいですね。
เพื่อนฝูงเราเกาะกลุ่มกันไว้
私の番です。
เกาะกลุ่มกันไว้ เอาม้าขึ้นมา
行動スタート。そ、
เอา
そうだ。
ไปฮิวหน่อยแล้ว เฮ้ยฮิวกลุ่มเหรอ เฮ้ยน่าจะเป็นฮิวกลุ่มนะเนี่ย อ่าลองดู
まだ終わらないよ。
ต้านทานกลุ่มครับต้านทานเพิ่มความต้านทานกลุ่ม
行動スタート。
โอเค โอเคอ่ะ ขึ้นไปอีกนิดนึง เธอไม่ต้องไปบู๊กับเขา เอาละครับทีมเพื่อนเราก็รอไว้ประมาณนี้ เอาละครับอันนี้คือบอสฮาเนกินะครับเฮ้ย อย่างนี้โอเค หุยโอ้โห เกือบพลาดท่าเกือบพลาดท่านะครับ เกือบพลาดท่านกเจอธนูนี่เกือบพลาดเลย ดีฮัทปิดบัญชีเลย เฮ้ยไม่ปิดอีก เอ้า โอ้โห ถ้าอย่างนี้ดีฮัทต้อง รอก่อน
いいですね。
แล้วก็เอานกเราถอยหลังก่อนนะครับนกเราถอยหลังก่อนเดี๋ยวพลาดพลั้งนะครับเดี๋ยวพลาดพลั้ง
行動スタート。
ฮิวได้ไหม ฮิวไม่ได้ต้องเอาโซฟีฮิว
はい。
โซฟีฮิวหน่อย
あれ、気づかなかっ
เอาละเขายังชั่วหน่อยพอรอดตายนะครับพอรอดตาย
私の番ですよ。
เอาละ
そ、そうだ。
อ่ะรอตรงนี้เธอ เกาะกลุ่มไว้ก่อน สร้างแรงบันดาลใจอ่ะ ลูกทีมเยอะจังนะเรียบร้อยนี่เข้ามาเองนะครับเดินเข้ามาหา กับดักเองเสร็จเรา ก็เป็นอันว่าดีฮาร์ดผ่านด่านสี่ไปได้ด้วยสามดาวนะครับ ด้วยผลงานสามระดับสามดาว ครับก็จะได้รับรางวัลเต็มที่หน่อยผ่านด่านครั้งแรก แต่อันนี้เป็นการ ดักโจมซุ่มโจมตีระหว่างทาง นะฮะก็จะไม่ดีฮาร์ดก็จะไม่ได้การ์ด ไม่ได้การ์ดอะไรอะการ์ดความทรงจำนะครับ การ์ดความทรงจำ นะฮะก็สำหรับด่านสี่ดีฮาร์ดผ่านไปได้อย่างสวยงามนะครับ ก็สำหรับด่านต่อไปก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ระยะเวลาจะได้ไม่ยาวมาก ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ